ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำปีกไก่ผัดซอสสุกี้ค่ะ ไปชมวิธีการทำค่ะง่ายมากๆ เราเน้นง่ายอยู่แล้วเนาะครัวนี้เน้นง่ายอยู่แล้ว ค่ะ หอมค่ะ กระเทียมสับค่ะพริกหวานค่ะ ค่ะกลัวไม่แซ่บเนาะเราจะใส่พริกอันนี้ลงไปด้วยค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ ปีกไก่ค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ค่ะเราก็จะคลุกเคล้าไก่ให้เข้ากันเนาะกับเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเมื่อกี้ค่ะ ค่ะพอน้ำมันร้อนเนาะเราก็จะเอาไก่ลงทอดค่ะบิสมิลลาห์เราจะทอดให้เหลืองกรอบเนาะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ปีกไก่ตามที่เราทอดสีสันตามที่เราต้องการแล้วเนาะ เราก็จะตักขึ้นพักไว้ค่ะ เราก็จะมาผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกเนาะ ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ค่ะ เราจะผัดแค่กระเทียมพอหอมเนาะ จากนั้นเราจะใส่พริกลงไป อุ๊ย sorry <laughs> ใส่หอมลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ใส่พริกแน่นอน <laughs> เมื่อกี้ก็พูดผิดเนาะ เป็นคนก็อย่างเงี้ย พูดผิดพูดถูกไปเรื่อยค่ะ เอาแค่แบบทำสนุกสนุกเนาะ แชร์ประสบการณ์การทำอาหารให้เพื่อนๆดู <laughs> โอเค ค่ะ เราจะใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปเลยเนาะ ใส่ไปพอประมาณเลยค่ะ ชอบเข้มข้นชอบอะไรใส่แบบนี้เลยค่ะ โอเค ผัดให้หอมๆหน่อยเนาะ ค่ะ เราขอเติมเกลือนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ ปีกไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ ค่ะ อันนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์ค่ะ ประมาณนี้ รอให้เขาเคลือบเคลือบก่อนเนาะ เคลือบเคลือบนิดนึง ค่ะเพื่อนๆ พอเคลือบแล้วเราก็จะใส่พริกสามสีลงไปเนาะ โอเค ค่ะ นี่อาหารวันนี้ของเรา ค่ะประมาณนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็จัดเสิร์ฟเป็นประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะโรยงาค่ะ ว้าว ค่ะ อาหารของเรา ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย